ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนนักว่าหัวใจเกษตรครับ ชมบรรยากาศแปลงปล่อยเลยพี่น้องครับ แปลงปล่อยนะครับ นี่เป็นแปลงหญ้าแพงโกลาครับ สูบน้ำใส่เต็มแล้วพี่น้องนะครับ อยู่กับแปลงปล่อยอยู่กับคอกเนี่ยครับพี่น้อง คอกงัวนะครับ ช่วงนี้ผมเอางัวไปปล่อยไว้แปลงที่ทำนา เฮ็ดนาพี่น้อง ทำนาก่อนนะครับ ผมก็เลยสูบน้ำใส่นะครับ สูบน้ำใส่เต็มแล้วพี่น้อง ครับ เต็มแล้วนะครับ ผมก็จะได้ย้ายไปแล้วพี่น้อง สูบใส่แปลงต่อไป แปลงปล่อยนี่ในเนื้อที่อยู่ 2 ไร่ ล็อกนี่นะครับ ล็อกนี่นะครับ เพราะว่าแปลงปล่อยผมมีอยู่ 5 ไร่ ผมได้มาแบ่งเป็นสองล็อกสามล็อกไว้พี่น้อง นี่ครับ เอาน้ำใส่ไว้งัวกินช่วงเดือนมีนาเมษา หน้าฮ้อนหน้าแล้งพี่น้อง น้ำเต็มไปเบิดแล้วครับ เก็บบรรยากาศฝากพี่น้องเฮาเตรียมพร้อมไว้ ก่อนหน้านั้นงัวลงมากินอยู่ 15 มื้อพี่น้อง 15 16 มื้อ กินเบิดแล้วครับ ผมก็เลยสูบน้ำใส่ นี่แหละครับ เต็มไปเบิดแล้ว บรรยากาศนี่แหละคอกงัวครับ เอางัวไปยืนคอกไว้ ปล่อยไปแปลงที่ทำนา แล้วผมก็ตัดหญ้าให้กินครับ มื้อละรถสองรถพี่น้อง ตัดหญ้าแพงโกลานะครับ แปลงตัด ตัดให้กินทุกมื้อครับ แล้วก็เสริมกับฟางนะครับ บรรยากาศเลย นี่ก็เป็นนี่ สูบใส่ไว้พี่น้อง ถ้าบ่มีน้ำ เพราะว่าหญ้าเพิ่นก็สิบ่เจริญเติบโตได้พี่น้องนะครับ หญ้าเพิ่นก็สิบ่เจริญเติบโตได้ ขาดบ่ได้คือน้ำนี่ครับ ช่วงหน้าฮ้อนหน้าแล้งเฮานะครับ ผมก็สิย้ายไปอีกแปลงต่อไปพี่น้องครับ เตรียมไว้นะครับ เพราะว่าผมมีหญ้าให้งัวกินทุกมื้อนะครับ ก็คือหญ้าสดหญ้าเขียวนะครับ ผมสูบน้ำใส่ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วพี่น้อง สูบมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ดินก็เลยมีความชื้นความชุ่ม หญ้าก็เลยโป่งเร็ว เจริญเติบโตเร็ว เพิ่นสิมาหยุดอยู่ช่วงหนึ่งพี่น้อง ช่วงอากาศเย็นๆ นะครับ ช่วงอากาศเย็นๆ เพิ่นก็สิบ่เจริญเติบโตเต็มที่นะครับ แพงโกลาขอให้มีความชื้นพี่น้องครับ แพงโกลาขอให้มีความชื้น เพิ่นก็สิโป่งเร็ว เจริญเติบโตเร็ว ขึ้นได้เร็วเลยพี่น้องครับ ขอให้มีความชื้นไว้ ผมก็ได้สูบน้ำใส่แบบนี้ครับ ดินอิ่มน้ำดินซุ่มนะครับ หญ้าเพิ่นก็งามเร็ว ทันงัวกินเลยพี่น้องครับ นี่ผมก็เตรียมไว้ให้งัวกินหน้าเดือนมีนานะครับ เดือนหน้าเมษาไปเลยครับ ประมาณเตรียมไว้นะครับ เดือนครึ่งนะครับ 45 มื้อนะครับ หญ้าเพิ่นก็งามแล้วครับ โป่งเร็วแล้ว ถ้าเป็นความโชคดีนะครับ ฝนตกมาเพิ่มมาเติมให้พี่น้อง งามเร็วนะครับ งามเร็ว เก็บฝากพี่น้องเฮานะครับ กับแปลงหญ้าแพงโกลาครับ 45 มื้อพอเพียงพี่น้อง ช่วงต่อไปอะ ขอให้มีแดดจ้ามาเนี่ย หญ้ามันงามเร็วพี่น้อง อากาศเย็นเพิ่นสิห่อตัว บ่สามารถยืดได้เร็ว เนี่ย บรรยากาศเลย แปลงปล่อยอยู่กับคอกงัวแบบนี้แหละครับ เก็บฝากพี่น้อง การเตรียมพร้อมไว้ นี่เข้าสู่ปีที่ 9 แล้วพี่น้อง ขอให้รักษาไว้พี่น้อง ผมสิบ่แปลงปล่อย ปล่อยเฉพาะช่วงหน้าแล้งนี่พี่น้อง หน้าฝนผมสิบ่ปล่อยลงนะครับ หน้าฝนผมบ่ปล่อยลง เพราะว่าแปลงหญ้ามันสิเละ บ่งามพี่น้อง บ่งาม ปล่อยเป็นเวลา ปล่อยเป็นช่วงนะครับ ปล่อยเป็นเวลา ปล่อยเป็นช่วง ถึงเวลาผมถึงปล่อยนะครับ ถึงเวลาผมถึงปล่อยนะครับ หน้าฝนบ่ปล่อยลง หน้าแล้งปล่อยลงตลอด แล้วก็เอาน้ำใส่แบบนี้ครับ ปล่อยเป็นเวลานะครับ ถึงเวลาถึงปล่อย ผมสินับเดือนพร้อมเด้พี่น้องครับ นับเดือนไว้นะครับ เพราะว่าหญ้ามันต้องหมุนรอบให้งัวได้กินพอดีนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอให้ได้ความสุข ความเจริญ พรดี พรเลิศ ดลบันดาลพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน ผมกล่าวว่าสวัสดีครับ